เอาพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อพี่
งอกตัวหนึ่งครับ
สองหมื่นสองพันห้า พี่น้องสองสองหมื่นบ่
เพิ่นให้สองหมื่นครับ
โอ้ยมันบ่ได้แล้วมัน
มันขาดทุนอยู่
มา ขาดทุนอยู่ตัวนี้ครับผมมักตัวนี้ ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพอพันครับ แต่ว่า มันออกได้สองแบบ มันออกได้สองหน้าเลยพี่น้องตัวนี้แต่ว่าผมเบิ่งแล้วว่าผ่านตัวนี้พี่น้องชาวบ้านถามเนี่ย เด้อ ผมผมผมเบิ่งหนังกล้องก่อน เอ้าได้แล้วว่าย แข็งบ่แข็งบ่
แข็งแข็งแข็ง
แข็ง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 ไปไหน
มันมันสู้กับเวียดนาม ขึ้นประมาณตัวละพันอยู่ดอก
หัวเนื้อบ่
แม่นงัวเนื้อร้อยร้อยเล็กนี่
นี่ รอยเล็กกันบ่รอยใหญ่มันซื้อปกติอยู่แล้วอ๋อมันตัวน้อยซื้อตัวละพันเลยบ่ หัวเนื้ออ้าวฟังฟังพี่น้องอ้ายเรานี่บ่เคยตัว ไปมาอ้ายไปตัวบัดนี้จักตัวล่ะ
ตัวนี้เขาได้
ฟังเด้อพี่น้องผมผมบ่ได้มโนเด้ผม ก่อนผมสิเว้าหยังผมต้องถามเซียนเขาก่อนน่ะย้านผิดพลาดน่ะ งัวเนื้อถือตัวละพันตัวนี้สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด เอาเลขมาใส่ให้เขาเร็ว
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองพอพันผู้ใดมองหาอยู่เนาะพี่น้องครับเบิ่งเด้อ พอพันตัวใหญ่ พอพันตัวนี้เพิ่นฮ้องไว้สามหมื่นเจ็ด
ต่อรองได้
ต่อรองหน่อยเด้อใส่เลขมาอีกรอบหนึงเร็ว
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองอายุสองปีกว่า
สองปีหกเดือนครับ
เออเอาพี่น้องมาน้องกัน นี่แต่ตัวนี้เพิ่นฮ้องอยู่มันมันขาดหลายเนาะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> เออมันจ่อยเดียวมันขาดหลาย
แม่นครับ
โอ้เฒ่าแก่ไปแล้วบ่ครับนี่ หลายปานใด
ขายสี่หมื่นพัน
ตกตัวเท่าไหร่วะสองสองหมื่นครับสอง
สองหมื่นเอ็ดกับสองหมื่น
บาท เวียดที่นี่หรือเขมรเขมรวะ โอ้ยไปพี่น้องอ้วนสิได้ ตัวแม่อ้วนเนาะ
ครับ
อืมทีมงานนี่ล่ะฮู้นำกันอึ๊บอย่าอย่าเดี๋ยวๆ เขาบ่ทันได้พี่น้องครับง่วยง่วยง่วยยังหลายอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ราคาแข็งขึ้นสายเนื้อนี่ตัวละพันกว่าพี่น้องบ่ได้ตั๋ว คันผมบ่มีข้อมูลผมสิบ่กล้าเว้าเด้ มาเบิ่งสาวน้อยเห็นเห็นสาวหล้าเมื่อกี้ น้องลาขายแล้วบ่น้องลาตอนนี้เห็นเห็นอยู่ ไล่ไปไหนกูนี่ไล่ไปไหน ขายแล้วเพิ่นเตรียมเตรียมออกเนาะมันออกบ่ได้พี่น้องรถมันอัดกันอยู่นี่เห็นบ่นี่ ฮู้ฮู้ออกบ่ได้ไป โอ้ยพี่น้องเด้อคัน คันผู้ใด บ่มาตลาดนี่บ่ฮู้ดอกว่าราคางัวเป็นแนวใด ราคางัวนี่มัน งัวอ้วนนี่มันซื้อเวียดนามตลาดเวียดนามมันซื้ออยู่แล้ว งัวอ้วนแต่ว่างัวงัวจ่อยๆนี่มันขึ้นตัวละพันพู้นเดะ แต่งัวอ้วนเนี่ยมันราคาแล้วมันแล้วแต่ว่า คันสั่งกิโลนี่มันถึกตัวละหกสิบห้าบาท สั่งอยู่วารินมื้อวานน่ะนี่ โอ้ นี่ก็สายเนื้อผมอยู่สายเนื้ออยู่ครับ ต่ออยู่ โซนงัวเนื้อมันจะอยู่ติดกับโซนโซนควายเลยพี่น้อง นี่นี่ควายควายอยู่นี่นี่
เอามันคนละมือละไอ้มือนะ
สลับกันไปสลับกันมา
เจ้าว่าซื้อมือแล้วเนาะ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยตัวนี้บ่เฮ้ย
แม่นครับ
ตัวนั้นล่ะ
ตัวนี้ห้าหมื่นครับ
ตัวนี้ตัวนี้ห้าหมื่น
ไอ้เจ้าบาทลูกพี่
เอายังตอนอยู่ โอ้ยนี่จุ้งไปใส่ละพอไปขายบ่ ขายแล้วบ่ หลายไปไหนพอไอ้คู่นี่ชุดนี้ หมดนี่สามตัวนี่บ่
สามร้อย
ไม่มีจักตัวลูกพี่ สามตัวเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสามร้อยครับ
<laughs> โอ้มันต่อยเนาะ มันต่อยอยู่ โอ้ลุงมาคุยเลยว่าที่นี่เว้ย ค่อยถนนใหม่แล้วมันเลยมันเลยพื้นที่มันหายไปพี่น้องมันเลยมาอัดกันอยู่นี่แคบเอางวดตามงวดตามระวังระวังนี่ก็ขายแล้วนี่ตีหัวแล้วนี่
เอาหกพันไปพอไป
อ๋อเด้องัวส้นโอ้ไปแล้วตัวตัวมันซื้อมาได้เนาะ ไปแล้วบ่ลูกหัวหน้าตัวนี้สินี่ ขายล่ะจะเท่าไรครับเนี่ยสิ่งใหญ่นี่ ใส่เนื้อ งัวเนื้อนี่ผมสิบ่ถามสิบ่ถามเบอร์ให้นะพี่น้องเพราะว่า เขาส่วนมากเขาสิขายตลาดแต่ฮู้ฮู้แต่ว่าลาส่งนี่มันขายเท่าใดกันน่ะนอกจากพ่องัวเลี้ยงงัวงามงัวงามบ่สิถามเบอร์ให้ ไปเงื่อนไขกติกาเป็นแนวนั้นได้พี่น้องเอาตัวนี้ ตัวนี้มันงามนี่บางทีถามถามเบอร์ได้จังซี่นี่ จังซี่ถามเบอร์ได้ครับ เจ้าของไปไสวะ พี่ตัวนี้สวยวะ งัวเลี้ยงตัวนี้สวยเด้ เจ้าของไปไสน้อของพ่อบ่ ขายล่ะ ขายไปไหนพอ เขาขายแล้วบ่ โอ้ตัวนี้งามอยู่เด้อโบดจัดๆแล้วเนาะพอเนาะส่งดีแบบนี้ส่งแบบนี้งัวงัวดี มันขายไปแล้วครับ มันแคบเข้ามาเนาะตลาดมันแคบเข้ามาเนาะ มันอัดกันอยู่นี่หมดเลย เออพี่น้อง นี่ได้งัวเลี้ยงนี่ พวกนี้ก็อ่านเหนื่อยอีกแล้วนี่เนาะ แล้วมาในหัวหน้าคู่นี่
ห้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้า
ห้าสิบห้ามันถึงตัวแสดงว่าสองหมื่น สองหมื่นสาม
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
ตัวสองหมื่นเจ็ดพันห้า สองตัว อ่านเหนื่อยเนาะ เบียดมันให้ราคาหรอบ่มันเปิดราคายัง
ครับ
เบียดมันให้ราคาหรอบ่
อายุห้าหมื่นนะครับ
ให้ห้าหมื่นซื้อขาดกันอยู่เจ็ดพันกว่า <laughs> ขายการหลายโพดบ่ทันขายเด้อเอาไว้ก่อน <laughs> เออจุ้งกลับบ้านไปใส่หญ้ามาเนาะมาสู่ใหม่
มันอยู่ใกล้บ้านอยู่ น้ำมัน
ห้องไว้ล่ะ
น้ำมันมันเกินสาม
บ่แม่นถ้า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 ห้องหน่อยแล้วมันต่อลงมาเจ้าขาดทุนเด้เห็นบ่เจ้าจะห้องซ้ำนี้แล้ว <laughs> เออเจ้าต่อต่อไปเออวิธีการต่อพี่น้องจะได้มันต้องต่ออยู่แล้วมันยังเนี่ย
ถ้าถามว่ารถไถก็จะว่ามุ้ยน้ำใจอีก ปัญหา
ถึงตัวละสองหมื่นเจ็ด
จบเกียร์มือนี่ใกล้บ้านเจ้าของครับ
เออ
โอ้
น่าน่าน่าผมบอกว่าท่านสุดความมันต่อแล้วนะ
ไปพัน
ผมบอกแล้ว ผมนี่เป็นคนที่ว่า
ตัวไหนซื้อ
ผมบ่ได้ว่าพี่น้องถ้ามันต่อใช่ไหมน่ะมันยื่นต่อนั่น
รอดเห็นว่า
แน่ๆมันขึ้นเลยได้นั่น
แย่จะไปจะไปถามหาลูกรุ่นนี้
โอ้ไม่มีลูกอะเนาะ
หัวครับหัวหัวอาหาร
เอ้ามันมีนมอยู่ในนั้น
มันมีน้ำกระซังครับหัวอัดหัวอัดหัวอาหารแล้วมันเด็ด
โอ้ เข้าใจเข้าใจ
แต่กระไรครับหัวไม่รู้แต่มันมันก็เป็นครับอันนี้บ่ตัว
บ่ตัวบ่ตัว
สมได้กับบ่ตีกับมันนี่
ครับครับอุ้ยอุ้ย เอาเดี๋ยวสิไปขอไปหางัวงัวงามกันพี่น้องงัวเนื้อหูราคามาแล้วแล้ว คนเวียดคนเวียด
Ờ,
มันเด็กดังมันเด็กดัง
ờ,
ซื้องัวอะไรไม่นี่ถามก่อน
Sướng quá.
ซื้องัวอะไร
Sướng quá ตลาด làสิบห้าเลย
มันเด็ก ดังมันเด็กดัง
วันนี้วันนี้ซื้องัวอะไร
พันหนึ่ง พันหนึ่งอัน ซื้อ
เออ ซื้องัวดีใช่ไหมวันนี้ซื้อได้กี่อันแล้ววันนี้ ทีมงานพวกนี้มันเห็นมันเรื่อยเหรอ มันเก่งในพยานในพวกนี้ยางต่อ
สมองไรเลย
โอ้คนเวียดนี่มันต้องงงคนเวียดกับคนยวนเนาะ
อ๋อคนในสวนเนาะเดี๋ยวน้ำมาดา
แสดงว่าตัวนี้จะเอาเท่าไหร่เอา
ตัวแรกนะครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่เป้าหมายตั้งไว้มันเจ็ดพัน
สองสองหมื่นเจ็ด
แมนครับ
ตัวน้อย
ตัวน้อยสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดเอาใส่มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ไหมผมเนี่ยมีเบอร์บ่
มีครับมี
ใส่มา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดเก้าสามแปด
เจ็ดเก้าสามแปด
ครับผม
โอเคขอบคุณมากไอ้ หนีก่อนเว้ย หนีจากบริเวณนี้ก่อนงัวหลายโพด ถ่ายบ่ได้พี่น้องครับเอ้า สองหมื่นเจ็ด งัวตัวสองตัวนี่งัว ตัวละสองหมื่นเจ็ดกับสองหมื่นหกโอ้ยโอ้ย ตัวบอกง่ายนะพี่น้องครับ ตัวตัวนี้สองหมื่นเจ็ดตัวนั้นสองหมื่นหก เดี๋ยวหนีหนีไปหมู่อื่นก่อน เบอร์โทรผมใส่ไว้อยู่ข้างล่างนะพี่น้องไปเบิ่งเอา มานี่พี่น้องครับ สองหมื่นหกกับสองหมื่นเจ็ดใส่เบอร์มาอีกรอบหนึงแล้วศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ครับผมศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดเก้าสามแปด
เจ็ดเก้าสามแปด สองหมื่นเจ็ดกับสองหมื่นหก งัวอยู่บ้านนี่แหละเพชรยโสธรนี่ล่ะ วุ่นวายแห้งกันมื้อนี้วะ โอ้โห ของใหญ่เว้ยเจอของใหญ่แล้วเว้ย โอ้ย
ของไงของไง นี่นี่มึงของแค่ได้เลย
บ่มันเขาลากเสือกอยู่ย่านบ่ได้ออกมา
ซื้อกันขายกัน
บักใหญ่อะไรไปไหนตัวใหญ่อะ
ตัวนี้ปะ
บักใหญ่อะไรไปไหนตอนนั้น
ไงหามันกลัว
ของไผของอ้ายบ่
เงี้ย
ของทีมงานอ้ายบ่ ห้าหมื่นเลยบ่
หาหมื่นสาม
ห้าสิบสามบ่
ขายขายแล้ว
ขายไปแล้ว พี่น้องตอนนั้นขายไปแล้วห้าสิบสามนั่นบักใหญ่เลย เป็นไงมื้อนี้แข่งกินได้เนาะ ห้าสิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งคักกันเบิ้งแม่ลูกเบิ้งแม่ลูกกันหมื่นหกพัน
ใส่ตัวได้ไหมลูก
มองข้างรถ บ่ทกบ่ถอนบ่ถีบบ่เตะอิตายัน
ใส่ลูกมันอยู่ใส่นี่บ่
นั่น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 
โอ้ลูกมันนี่แม่มันอยู่นี่บ่พอ
ครับลูกแม่
หลายปานใดลูกแม่อ้ายเราซื้อบ่เงิน
หมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพันลูกมันอยู่ไหนน้อ นี่ลูกมันอยู่นี่น้อพ่อน้อ
นี่ลูกมัน
นี่แม่มันอยู่นี่
แม่ลูกแรกสด
หมื่นเจ็ดพัน อ้ายเราเปิดราคาให้เราเท่าไหร่ ให้เราแปด
พันมันขาดพันมันขาดทุน
ขาดหลายบ่น้อยเนาะ
ขาดเป็นพัน
บ่ขาดดอกบ่ได้หลาย
แม่ลูกแม่ลูกถึก
โอ้ เพิ่นเพิ่นห้องหมื่นเจ็ดพันแต่ว่า อ้ายแล้วให้หมื่นห้า มันจะขายมาเท่าไหร่ครับ
มาสู่กัน
สองหมื่นห้าร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่ตัวใดสองหมื่นห้าร้อย
แม่ลูกไม่เอา
นี่บ่
แม่น
โอ้สองหมื่นกับห้าร้อย
แม่น
ลูกผูเนาะพอเนาะ
ลูกผู้ลูกผู้
โอ้ยมันทายยากเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไทยเบิ่งว่าไทยเบิ่ง
สูสีครับ มันเฮ็ด เฮ็ดถนนใหม่ละพื้นที่มันหายไปหน่อยหนึงพี่น้องมันเลยแคบๆสองหมื่นเท่าไหร่ให้
อันนี้มันสีแดงตลอดนะ สองหมื่นห้าร้อยไหม
หาเบอร์มาใส่ เบอร์มาใส่ในเร็ว
บ่มีเบอร์เดียวข่อยบ่มีโทรศัพท์
บ่มีเบอร์เนาะเอ้าประมาณนี้ครับส่งนี่
โทรศัพท์เมียข่อยทุบทิ้ง
โอ้ผู้สาวโทรหาได้ที่เนาะ บุญไหวเลยมื้อนี้โอ้
คนไทยนะ
เออบุญไหวว่ามื้อนี้ป่ะเนาะ มันมันมันเสียพื้นที่ไหม
แม่พ่อขายขายพ่อขายว่ายัง
ใช่เนี่ย เดี๋ยวเราขอออกมาเท่านี้ก่อน
สองหมื่นเพิ่นสอง
เอาเอามาที่นี่ออกมาส้นมา ส้นง่วง ง่วงงามเลยพี่น้องครับ โอ้ย ใจฉีกขาดตาย
ก็มีแล้ววัวเลี้ยงธรรมดาเนาะบ่เลี้ยงของหา
มีลูกมันบ่นี่
บ่เด้อบัด
เอา
ไฟบ่
ไป ยังครับบ้าน นี่มาเบิ่งงัวเลี้ยงงัวงามเลยเว้ยตัวนี้ โอ้ย เร็วเลยถ่ายเลยเว้ยเดี๋ยวเด้อ กัดกล่องก่อนพี่น้องโอ้ยวุ่นวายแฮงพี่น้องพี่น้องครับวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง สิเอาคลิปเดียวเลยผมสิลงให้เลยเพราะมันได้ยี่สิบนาที เจ้าของก็ไม่ใส่หมดวะ เดี๋ยวพี่น้องตามมาก่อนเลยใจเย็นนิดนึงมันถ่ายมาทางไหนตัวนี้ มันสนามมันแคบขึ้นมาหน่อยนึงทำให้พื้นที่มันหาย หายากหายากกว่านี้ แต่ว่าหูจะว่างัวเนื้อมันแข็งขึ้นเด้อราคามันแข็งขึ้นขึ้นตัวเราเป็นเกือบ เกือบพันเขาว่า ผมบ่ได้ตัวบ่ได้บ่ได้ตัวบ่ได้มโนเลยพี่น้องถามอีหลีเลย งัวเนื้อใหญ่ไรปานใดพออิหยังซี้ ครับ ครับ ตัวนี้แม่สาวตินี่ แม่แม่แม่มีลูกมาแล้ว หมื่นเจ็ดพันเนาะ อ่านอ่านเป็นงัวโค้งนะพอเนาะ งัวโค้งหมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน หางัวเลี้ยงนี่ครับเด้อ มื้อนี้วัววัวงามบ่ออกเลยบ่เห็นพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยว วัวงามมันต้องเดินไปตรงนั้นอีกหน่อยนึง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทาง สุวรรณภูมิเด้อ สุวรรณภูมิ นี่เด้งัวงัวเลี้ยงได้มาได้พองัวเลี้ยง
นี่ว่า
ครับ
หมื่นสามห้องนะ
ห้องหมื่นสาม
ครับผม
ผมขายเอาเงินเท่าใด
มองขายก็เศร้าห้าร้อย
อ่าห้าร้อยเนาะพอเนาะ
เออขายรูปด้วยนะมันขายกำไร
เอาพี่น้องงัวเลี้ยงเด้อครับ
เนี่ย
พอละต้นหนึ่งเมื่อกี้ผม พาออกมาจากโรงงัวงัวเนื้องัวเนื้อมันไทยบ่ได้พี่น้องครับมันหลายโพด อันนี้หมอเอาเงินเลยหมื่นสองพันห้าร้อยนะพอเนาะ
ครับ
มองห้องไว้หมื่นสาม
เออ
โอ้ราคากำลังดีพี่น้องครับ
กี่มันขายมือหามันหกตัว
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเอาเด้อ จักปีละพอ
โอ้ยง้อสิได้สิบเดือนนี่จ้ะ
สิบเดือนกว่าเนาะ
เออ
พอมีเรียกเบอร์บ่ มีเบอร์ไม่ยังบ่
นี่นี่
ใช่ป่ะ
ยังยังศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองแปดสาม
ศูนย์แปดเก้าสองแปดสาม
ศูนย์เจ็ดสามสาม
ศูนย์เจ็ดสามสาม มองเอาเงินเลยครับหมื่นสองพันห้าร้อย งัวปีกว่าๆเนาะพอเนาะ
เออ
เอาบดบอกพลังมาบดพี่น้องซัดเลย อ้าวนี่อีกสองตัวนี่
เรียกมันต่อยอยู่มันไหนเล่า
เออผมสิบอกแจ้งพี่น้องนิดนึงเด้อตัวนี้เวียดนาม มันจะซื้องัวงัวตัวแม่เลยพี่น้อง ข้อเสียของของของการซื้องัวตัวแม่ออกไปต่างประเทศนี่ ถ้ามันเป็นผสมถ้ามันเป็นผสมได้ปุ๊บนี่มันสิว่ามาซื้องัวเมืองไทยเลยพี่น้องมันไปซื้องัวตัวแม่
ได้แม่ลูกได้กันแล้ว
เอ้า ปิดการขายไปตัวนี้ หมื่นห้าเอาโอเคขอบคุณมากไปทำพี่คุณนี่ไอ้เราบ่ตามบ่ตัวเนาะนี่
บ่ตัวกันนี่
หมื่นห้าซ้ำนี่นี่
เออมี มีสิบสิบคมบอกเด้อซื้อสิบคม
แบบนี้เห็นบ่ หมื่นห้าลูกแม่ลูกปิดการขายตัวนี้
อายุเต็มน่ะ
นี่มาที่นี่ สองตัวพอ นี่เห็นบ่มันกำลังมาต่อต่อต่อมันมันซื้องัวเลี้ยง มันซื้องัวอ้วนเสร็จแล้ว เห็นพอชีวิตแล้วบอกว่า งัวตัวแม่นี่ถ้ามัน ถ้ามันเอาตัวแม่ไปอยู่ประเทศหลายๆนอกหลายๆนี่มันสิมีปัญหาในต่อไปนี่มันไปผสมเองมาที่นี่ ผสมเองปุ๊บ มันสิเกิดมาพอมันได้รู้มามันจะมาแข่งเฮาได้บัดทีนี้ให้ระวังจุดนี้ให้ดีขอขออันตรายเลยล่ะ โอ้ยพันคอ ตัวเท่าไหร่พอ ตัวละหมื่นหาเลยเนาะเอาหูราคามาแล้ว แม่สาวน้อยครับ มาตรฐานเลยราคาตอนนี้หมื่นหา ตัวเมื่อกี้กับหมื่นพันหาพันห้าร้อย หมื่นหาหมื่นหาเอา สาวน้อยๆเวียดมาต่ออยู่ ความสูงเมตรสามสิบบวกบวก นี่ นี่บางนี้มาต่ออยู่นี่
ให้เท่าไหร่ เพราะไอ้หกพันกว่าแล้ว เดี๋ยวเจ็ดพัน
มันต่อเท่าไหร่มันต่อเท่าไหร่ มันให้เท่าไหร่
ห้าพัน
พอเช้าเท่าไหร่
เจ็ดพัน
ฮะ ตกลงเช้าเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ด
คู่นี่บ่ โอ้เอาสองหมื่นเจ็ดก็ว่าแน่งงอยู่เอาใส่เบอร์มาพอ ใส่เบอร์มาเร็ว
บ่มี
บ่มีเบอร์ทำนี่ครับ
เอาเบอร์ข้างใกล้เบอร์คู่เลย
พอมีเบอร์บ่ มาใส่เบอร์มาเร็ว
มันบ่ได้อยู่นำกันโทรหาคือเอา
เออไปยังดอกมาโทรมาใส่มา
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้าสองตัวนี่ถือถือตัวละมันมันหมื่นเท่าไหร่วะ
หมื่นสามพันกว่า
หมื่นสามพันกว่าขายพี่น้องหมื่นสามพันกว่า สองตัวนี่สองหมื่นเจ็ดเอาโทรมาพี่น้องครับอยู่นี่เกณฑ์นี่ละ โอ้ เรื่องไปเราเรื่องกันเล่าเลย ขายหรอพ่อเนี่ย รายบันไดเล่ฮะ
หมื่นหนึ่งพัน
โอ้ยเล่เด้อของพ่อเด้อนี่ เดี๋ยวก่อน เอามึง เล่น้อยโอ้ยรถออกมาแล้วมือหนึ่งพันนะพอเนาะ พอมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มากันเร็ว มีเบอร์ปะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามสามแปด
สามสามแปด
หนึ่งห้าสามหนึ่ง
หนึ่งห้าสามหนึ่งมือหนึ่งพันนะพอเนาะ
ต่อได้
ต่อได้อีกโซโลเล่โอ้ย จักคนจักรถทีนี้เอา
หนังกันหนังไอ้หนังวัวน่ะฝากไว้นะอย่าบอกเป็นหนังขา
โอ้ย งานของคือที่นี่ มามาเบิ่งว่างามของ ทีมงานทีมทีมงานงัวงามของสุวรรณภูมิ เปิดคลิปใหม่ก็ได้วะ